สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์ มื้อนี้พามาเบิง L ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถในหมู่บ้านเนี่ยครับ ลุยหน้าน้ำจัดเต็มเลยครับ เบิ่งนะครับ ครับตัวจี๊ดเลยครับตัวนี้ ดีดเลยครับ นี่ครับน้ำไหลครับ เนี่ยครับพายุเข้าฝนมาในน้ำ ท่วมโคกเลยครับ แรงครับครับครับตอนนี้ เบิ่งนะครับน้ำพี่น้องครับเบิ่ง เนี่ยครับฟัง เนี่ยเบิ่งฝั่งนี้ครับ นี่ครับฝั่งที่ ปั่นเรียบร้อยนะครับ มาเขาว่านนะครับ ตอนนี้คือ ต้องมาเขาว่านอย่างเดียวครับ ปั่นแล้วก็เอาเขามาว่านข้างบนนะครับ คือที่ปั่นถมไว้นะครับปีนี้ เบิ่งระดับน้ำเตี้ยครับ น่า มาแล้วครับเบ้ย จัดครับคันนี้ พิวครับวัยรุ่นครับคันนี้ กำลังห่าวครับว่าน้ำน้ำมาสิจัดให้ครับ อันนี้ปั่นเกียร์สองนะครับ ระดับน้ำที่ สบายสบายครับ เด็กกำลังห่าวครับคันนี้ ตัวผิวในหมู่บ้านนะครับ L ห้าศูนย์คันนี้ครับ ท่อเนี่ยปลดออกเลยครับโอ้เนิร์ดเนิร์ด เปลี่ยนเกียร์แล้วบ่ไหว นี่ครับเพิ่นมาเขาปูครับ เพิ่นสิมาไว้ พอ ดีๆนะครับ นี่ครับประมาณเนี้ยครับเพิ่นว่าเอาส่ำนี้ครับเจ้าของนา ครับ มันก็ตั้งหน่อแตกหน่อแล้วครับ ครับเบิ่งทางไปเอ่อเจ้านั้นเพิ่นก็ใช้เครื่องหว่านเอาครับเฮ็ดคนเดียวนาเพิ่นบ่หลาย โอ้คันนี้ครับเพี้ยว นี่ครับมินิน้อยแรง คนขับใส่สมโมทอครับรอบเครื่องบ่เท่าไหร่บ่เกี่ยวกันครับ ว่าเอ้ยฟังเพลงไปนำ โอ้ เบิ่งเบิ่งเขาปั่นครับเบิ่งระดับน้ำทะเลพุ่นนะครับโอ้ยปานเขื่อนแตกครับปีนี้
ก็ลอกใส่อีกรอบสอง เกี่ยวก็ว่า ไหน ก็เขาว่านเขาเรียนเรียนต้องก็ แซ่บ
อืมเรือน้ำครับ เบิ่งบรรยากาศครับรอบๆนี่ครับ บรรยากาศดีครับท่วมเบิดปีนี้
เกี่ยวใส่กับเกี่ยวรวด
นี่ครับมาแล้วครับเบ้ยโตแรงครับ พิ้วครับ เบิ่งเอกลักษณ์ครับ เบิ่งเขาแต่งด้านหน้าครับเอ้ยเฮ็ดให้ดูครับ
มีเพียงคุณเราบ่ต้องเลี้ยวลงมาปานใดดอกเดี๋ยวผมเพราะมันเขาลอกเลิกเลยนี่ ว่ามันสวยอ่ะเพราะมีเพียงหันไป
เบิ่งครับคนขับใส่สมอทองฟังเพลงเซ้ย เออเออแน่นอนนะ นะครับพี่น้องมาเบิง L ห้าศูนย์หนึ่งแปดว่าแรงครับตัวแรงคันนี้ ดีกำลังหาวครับพี่น้อง นะ เฮ้ย เปิดนะ เออเบิ่งครับ เบิ่งนะครับดีบโชว์เลยครับ ปกติแต่หน้าน้ำแบบนี้ รถหน่อยที่ดีครับสิคล่องกว่าคันใหญ่นะครับเพราะว่า มันเบาแล้วมัน คือบ่ ความจมมันสิเสี่ยงหน่อยครับเพราะว่าดินแบบนี้ครับ ครับ ครับ นี่ครับเบิ่งสิไถแบบนี้ถ้าแม่นเป็นรถใหญ่คือ หก เอ็ม หกสองคือ หกศูนย์ห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดหมู่นี้มันสิหนักครับ นี่ครับพี่น้อง พามาเบิ่งครับระดับน้ำครับเอ้ยหลายคักครับ ปีนี้ครับ พายุเข้าหลายพื้นที่ครับทางไหนเพิ่นก็ว่าน้ำไหลกันครับ เบิ่งเจ้าของนาก็ท่าแรงงานเพิ่นก็ท่า นะครับมุมอยู่ฝั่งพุ่นอยู่ครับ ทางนั้นมันก็เป็นที่ ที่โค้งเป็นแบบนี้คือว่าเพิ่นเพิ่นลอกหน้าดินนะครับ มันจึงเลยต้องหลบๆจักหน่อยครับนี่ส่วนนี้ครับมันจะเป็นหม้องลอกครับ เป็นหน้าดินเพิ่นเอามา เฮ็ดถนนนะครับ มาแล้วครับโตแรงครับ เด็กกำลังห้าวครับเขาวางซั่น เบิ่งครับไปอย่างเดียวเลยครับมาเด็กกำลังหาวนี่ครับ ครับ ปั้นนาน้ำมันก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับรถไถนะครับคือว่ามันบ่ง่ายครับแต่แม่น ดินแห้งนี่โอ้ยคุ้มเลยครับ ผมก็มักจะปั้นนาน้ำจั่งซี้ล่ะแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือมันโลม มันก็ปั้นน้ำมันก็สิเหนื่อยสิกะ รถมันสิหนักหน่อย ครับก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับคนนะครับช่วงนี้มันคือจมนะครับ อยู่บ่น้อเที่ยวกันเป็นหน้าลอกนำบัดนี้ โอ้ผ่านแล้วครับใช่ไหม เป็นต้อนาครับนั่นนะครับมองนั่นนะครับ จอดแล้ว โอ้ ถามหน่อยครับว่าจะลงมาลงไหมครับต่อหน้ารถจอดแล้วครับเป็นหน้าลอก กระทั่งจบขอจบคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาเบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับ